สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนเนาะนะครับ ผมวันนี้มาพบเจอนะครับ กับพ่อควานไก่เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับ ผม วันนี้มาอยู่กับพลายน้อยนะครับ ผมพลายทุ่งกุลานะครับ ช้างพลายช้างงาน้อยนะครับ ผมงาเล็ก <laughs> วันนี้ก็พาแม่ๆมาพบปะพูดคุยกันนะครับ ผมวันนี้นะครับเป็น มาทักทายกันนะครับ เช้าวันสดใสของวันอาทิตย์เนาะนะครับ ผมวันนี้ก็มากับ น้องทุ่งกุลานะครับ น้องทุ่งกุลานะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้น้องก็กำลังนะครับ ผม โกยดินใส่หลังอยู่เนาะ <laughs> ครับมาพบเจอมาพูดคุยกันนะครับ ผมนี่นะครับ ผมก็ ทักทายแม่ๆนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ สดใสสดใสนะครับพา ทุกคนทุกท่านมาชมนะครับ ความน่ารักของน้องเนาะนะครับ ผม นี่ความน่ารักของช้างพลายนะครับ ช้างน้อยนะครับ ผม นี่นะครับ ก็บรรยากาศนะครับอยู่ที่นะครับ ผม นอกบ้านเนาะวันนี้มานอกบ้านนะครับ มาพูดคุยมาทักทายนะครับ ผมวันนี้ก็ จะมาพูดถึงนะครับรูปร่างลักษณะของนะครับพลายน้อย พลายรูปหล่อเชือกนี้นะครับ น้องทุ่งกุลาเนาะนะครับ ผม ก็นะครับเอาความงามความหล่อมาให้แม่ๆได้ชมเนาะนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ น้องทุ่งกุลาก็เป็นช้างนะครับ เป็นช้างเพศผู้นะครับ ช้างเพศผู้ช้างพลายนะครับ ผม ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวก่อนว่าช้างพลายนี้จะมีสองแบบนะครับ ผม ช้างพลายนะครับ จะมีสองอย่างเนาะช้างพลายสีดอกับช้างพลายงาครับนี่ ถ้าว่าช้างพลายที่มีงาเขาเรียกช้างงาครับผม แล้วก็ช้างพลายที่ไม่มีงาเขาจะเรียกสีดอเนาะนะครับ ผมแม่ๆก็คงรู้กันแล้วเนาะนะครับ นะครับ ผม สำหรับช้างงานะครับ ก็จะมีลักษณะ แตกต่างกันไปนะครับลักษณะแตกต่างกันแต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ผม บางเชือกงาจะสักลงนะครับเนี่ยงาจะ บางเชือกงาก็จะงอนขึ้นนะครับก็แล้วแต่เชือกแล้วแต่ตัวเนาะนะครับ ผม บางงาก็ บางตัวก็มีข้างเดียวครับ บางเชือกก็มีงาข้างเดียว เป็นช้าง เขาเรียกยังไงงาอีกช้างงาอีกครับผม นะครับก็มี นะครับหลายลักษณะเหมือนกันครับผมแล้วก็ ลักษณะรูปร่างนะครับผม ของน้องทุ่งกุลานี่ก็จะ โก่งก้านกล้วยนะครับหลังก็จะโก่งก้านกล้วยนะครับ ใบหูก็จะใหญ่นะครับผม ใบหูใหญ่นะครับถือว่าสมดุลกับตัวของเขาเนาะนะครับ รูปร่างก็หน้าตาก็หล่อครับหล่อใช้ได้เลยครับผม ยังไม่เป็นหนุ่มครับตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่เนาะยังไม่เป็นหนุ่มถ้าเป็นหนุ่มก็จะ เต็มกว่านี้นะครับจะเต็มกว่านี้แล้วก็ หน้าตาเขาก็จะยังไงล่ะ ก็จะหล่อขึ้นครับหล่อขึ้นกว่าเก่าเนาะนะครับผมงาก็ พูดถึงงาแล้วก็ กับอายุ ของเขานี่ก็ถือว่า งาก็ถือว่าออกอยู่นะครับผมงา ออกไวเหมือนกันครับออกไวเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลังอายุ ตอนนี้น้องก็กำลังอายุ7 ปีครับ7 ปีงาก็ วัดจากโคนข้างในมาก็ เกือบจะฟุตหนึ่งแล้วเนาะครับเกือบจะฟุตหนึ่งแล้ว ก็ใหญ่ครับใหญ่ครับผม ใหญ่กว่าแขนเด็กนะครับผมงาเขาเป็น ช้างพลายตัวน้อยที่ว่างาใหญ่นะครับงาใหญ่ รูปร่างโก่งก้านกล้วยเนาะนะครับผม ความสูงตัวนี้ยังไม่การันตีได้นะครับผมเพราะว่าเขายังไม่เป็นหนุ่มเนาะนะครับเขายังไม่เป็นหนุ่มยังอายุ7 ปีอยู่นะครับถ้าว่าเป็นอายุเป็น10 ปีขึ้นไปแล้วจะรู้เลยนะครับว่าจะอ่านออกเลยนะครับว่าช้างตัวนี้จะสูงมากหรือสูงน้อยเนาะนะครับ ลักษณะนะครับพาแม่ๆนะ มาพูดมาคุยกันนะครับมาพามาชมลักษณะของนะครับ น้องทุ่งกุลานะครับนิสัยใจคอแล้วดูรวมๆแล้ว สำหรับควานไก่ก็ถือว่าน้องก็นิสัยดีครับ นิสัยน้องยัง ไงล่ะยังอยู่ในโอวาทของพ่อควานเนาะนะครับผม <laughs> เดี๋ยวถ้าใหญ่ไปแล้วตกมันไปแล้วตัวนั้นเรายังไม่พูดถึงเนาะนะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมตอนนั้น ก็นะครับ ก็พานะครับแม่ FC มาดูมาชมเนาะนะครับ พลายทุ่งกุลาวันนี้นะครับมาอยู่กับน้องพลายสุดหล่อทุ่งกุลานะครับผม เรื่องความดื้อที่พูดถึงเรื่องความดื้อก็อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับผม <laughs> เด็กผู้ชายจะดื้ออยู่แล้วนะครับผมอันนี้เขาก็เหมือนกันครับ ช้างเพศผู้เขาก็ย่อมดื้อกว่าช้างเพศเมียอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่า นิสัยใจคอ ช่วงนี้พ่อควานถือว่าเขานิสัยดีนะครับดีนะครับผมเชื่อฟังพูดก็ง่ายนะครับผม เขาเป็นช้างที่กินเยอะครับกินเยอะด้วยครับผม กินจุกกินเยอะนะครับผม กินจุกกินเยอะนะครับอันนี้รู้ว่าควานไก่จะถ่ายลง YouTube อยู่ยืนเก๊กยืนรอเลยนะพ่อพลาย <laughs> ยืนเก๊กให้ถ่ายรอๆเลยครับผมปกตินี่จะเดินไปทั่วนะครับแม่ๆครับผมนี่ปกติจะเดินไปทั่วนะครับเอาน้องพลายเล็กเรานี่ นี่นะครับลักษณะหน้าเต็มๆนะครับผมนี่ นะครับผมไม่รู้ว่าใหญ่ไปแล้วจะเหมือน ช้างเชือกไหนเนาะนะครับ ก็ให้แม่ๆทายกันเข้ามาเนาะนะครับผมว่า น้องทุ่งกุลาใหญ่แล้วจะเหมือนช้าง พลายไหนเนาะช้างเชือกไหนเนาะช้างรูปหล่อเชือกไหนเนาะ <laughs> นี่ครับก็พามาชมนะครับคร่าวๆนะครับลักษณะของ น้องพลายน้อยนะครับผมของ ครอบครัวพังออมสินเราเนาะนะครับผม ซึ่งเป็นน้องเล็กประจำบ้านนะครับผมในวัย7 ปีเนาะแม่ๆเนาะในวัย7 ปีนะครับ ตอนนี้เขาก็สูงท่วมหัวแล้วนะครับ สูงท่วมหัวพ่อควานแล้ว <laughs> ช้างนี้นิสัยเขาจะเปลี่ยนไปในทุกๆ2 ปีเลยนะครับ บางเชือกก็เปลี่ยนปีหนึ่งก็เปลี่ยนนิสัยไปเรื่อยๆเลยนะครับผมช้างพลาย ก็จะ ถ้าไม่คุ้นเคยหรือไม่ได้เลี้ยงคุกคีเข้ามาก็จะ อ่านนิสัยเขายากนะครับผม ช้างพลายครับผม งานไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนเนาะสงสัยไปหาต้นไม้ถู <laughs> นี่นะครับลักษณะโคนหางเขาครับลักษณะหางเขาก็จะยาวครับผม จะยาวเนาะ จะยาว เกือบถึงดินนะครับเกือบลากดินนะครับลักษณะหางของเขานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากแม่ๆไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์ ฝากกด Subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ พ่อควานได้ถ่ายคลิปดีๆให้แม่ๆได้ดูเนาะนะครับผม ไปแล้วครับแม่ๆครับผมไปแล้วนี่ ไปแล้วไปหาต้นไม้แล้ว ถูนะครับ ช้างถ้าเขาอาบน้ำใหม่ๆหรือว่า เขาโดนฝนหรือเขาเล่นโคลนมาเขาจะชอบถูนะครับจะชอบถู ถูเพราะอะไรถูเพราะ เหมือนคนเรานะครับ แล้วมีขี้ใครก็จะ คันจะอะไรประมาณนี้เนาะนะครับผม แล้วโดนฝนโดนอะไรก็จะคันนะครับนี่ถู เพราะว่าถ้าว่าคนเราถูแล้วก็ ถูแล้วเราเกานะครับก็เหมือนช้างนะครับ ช้างถ้าคันก็ต้องหาที่ถูนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเนาะนะครับผมฝากแม่ๆ FC คุณทุกท่านนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับช่องพังออมสินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขวัญไก่ ขอลาไปก่อนเด้อนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม